ไม่รู้ว่ามันเป็นเจ็บเตือนหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนแบบ เจ็บมากทุกเจ็บเหมือนแบบทรมานมากนะทุกคน เจ็บเหมือนแบบไม่ไหวแล้ว ถ้าวันนั้นน่ะคุณหมอไม่ได้ผ่าไอ้ฉันวันนั้นน่ะ คือฉันต้องตายแน่ๆเลย สวัสดีค่ะ พบกับแมมมอสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวมอนก็จะมาเล่าประสบการณ์ตัวเองนะคะ เกี่ยวกับการผ่าคลอดนะคะ เลือกวิธีการผ่าคลอดน้องนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังอุ้มท้องน้องอยู่นะคะกำลังจะเลือกวิธีนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะคะว่ามันจะน่ากลัวหรือเปล่านะคะ จะเจ็บไหมนะคะ แล้วก็การเตรียมคลอดเนี่ยมันจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ คือจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ไปนอนโรงพยาบาลกี่วันนะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้มอสจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ มอสมีน้อง2คนนะคะ มีลูกอยู่2คนนะคะ คนแรกนี่คือเราไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะคะ คือไม่ได้เจ็บอะไรเลย คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเจ็บท้องคลอดเนี่ยเป็นยังไง เจ็บท้องคลอดคนที่1ก็คือคนแรกเนี่ยไม่เจ็บเลยนะคะ ส่วนคนที่2นะคะ ก็คือมีอาการอยู่นะคะ เรื่อยๆ ช่วงก่อนใกล้คลอด ก็คือเหมือนแบบ คุณหมอบอกว่ามีอาการเจ็บ เนื่องด้วยคือเหมือนแบบมดลูกของเราเนี่ยมีการ เหมือนแบบถูกตัดมาแล้วรอบนึงอะไรประมาณนั้น คือข้างในของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนแบบท้องแรก เหมือนท้องแบบใหม่ๆนะคะ มันมีเหมือนแบบบาดแผลที่เราเคยผ่ามาก่อนหน้านี้ด้วย เหมือนว่าลูกของเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม เหมือนครั้งแรกที่เราเหมือนแบบเป็นคุณแม่ท้องสาวอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็อาจจะมีการเจ็บร่วมด้วยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นบางเคสไปนะคะ ส่วนท้องสองที่ของมอสเจ็บเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนแบบ ไม่รู้ว่ามันเป็นเจ็บเตือนหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนแบบเจ็บก่อนวันที่เราจะไปคลอดเนี่ยประมาณ 2-3 วัน เจ็บเหมือนแบบทรมานมากนะทุกคน เจ็บเหมือนแบบไม่ไหวแล้ว ฉันคิดว่าน้องจะต้องคลอดวันนั้นแน่ๆเลย ถ้าวันนั้นน่ะคุณหมอไม่ได้ผ่าไอ้ฉันวันนั้นน่ะ คือฉันต้องตายแน่ๆเลย คือเหมือนแบบ ต้องขออนุญาตไม่สุภาพนะคะทุกคน มีเยี่ยวเล็ดนะคะ จะมีเหมือนแบบเหมือนจะมีอุจจาระเหมือนเล็ดด้วยอะทุกคน ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ คือเหมือนแบบเจ็บ เจ็บแบบเจ็บ เจ็บมากอะทุกคน เจ็บแล้วเหมือนนอนไม่ได้เลย นั่งก็ไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้ คือทำยังไงไม่ได้ตอนนั้นคือมันหงุดหงิดมาก มันเจ็บ มันแบบ แล้วก็มีน้ำเหมือนใสๆออกมาด้วยทุกคน เราก็เลยเหมือนแบบบอกคุณหมอว่าเรามีอาการเจ็บแบบนี้นะ คือเราต้องทำยังไง วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ตอนที่อยู่บ้านเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้าง คุณหมอก็เลยเหมือนแบบน้องอาจจะเหมือนแบบ ดิ้นแรงหรืออาจจะมีการบีบหดตัวของมดลูกข้างใน อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาของท้องมันจะเริ่มแก่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆลองหาอะไรทานดูก่อนนะคะถ้าไม่หายก็ค่อยมาที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอจะช่วยดูอีกทีนึงนะคะตอนนั้นทำวิธีที่คุณหมอบอกนะคะก็หายอะทุกคน ก็หายก็เลยเหมือนแบบโอเคงั้นก็ตามแผนเดิมน้องก็คงจะต้องคลอดวันที่เรากำหนด อีก 2-3 วันข้างหน้าก็เลยรอไปก่อนก็ไม่ได้มีอาการเจ็บอีกเลยหลังจากนั้นก็คือปกตินะคะส่วนในเรื่องของการเจ็บไหมก็เล่าไปแล้วนะคะทุกคนถ้าใครที่ไม่ได้มีอาการเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่เจ็บเลยอะทุกคนก็คือเหมือนแบบรอตั้งหน้าตั้งตาคลอดอย่างเดียวนะคะ หลังจากที่เราจะไปถึงวันที่กำหนดของการผ่าคลอดเนี่ยคุณหมอก็จะให้เราไปเตรียมตัวก่อนนะคะ 1-2 วันอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ส่วนใหญ่ก็แค่วันเดียวนะแต่ของมอสนี่คือไปตอนเช้านะคะไปตอนเช้าเลยก็ได้ผ่าตอนนั้นรู้สึกว่าท้องแรกอะได้ผ่าช่วงบ่ายโมงนะคะเป็นช่วงบ่ายๆช่วง 13 นาฬิกากว่าๆนะคะของน้องคนแรกนะคะก็ หลังจากช่วงเช้าหลังจากนั้นก็ได้มีการไปทำความสะอาดร่างกายตรวจร่างกายนะคะตรวจแบบ ฟังเสียงคลื่นหัวใจของลูกนะคะแล้วก็เหมือนแบบไปเช็คร่างกายทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะเพื่อที่จะเตรียมการผ่าคลอดนะคะก็ไปเปลี่ยนชุด เพื่อที่จะอยู่โรงพยาบาลและ ก็พอไปเปลี่ยนชุดปุ๊บคุณหมอก็มีการเอา เหมือนแบบเครื่องฟังที่น้อง หัวใจน้องเต้นนะคะก็มารัดที่บริเวณหน้าท้องของเรา แล้วก็เหมือนแบบเขาก็จะมีการเหมือนแบบวัดความดันเหมือนทุกอย่างตรวจร่างกายของคุณแม่ค่ะก็ พอเราก็จะได้ฟังนอนฟังเสียงหัวใจของลูกไปสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นนะคะก็จะมีคุณพยาบาลนะคะมาทำความสะอาดน้องสาวเราหรือว่า ทำความสะอาดด้านล่างของเรานั่นเองนะคะก็มีการโกนค่ะทุกคน ต้องบอกว่าตกใจอยู่นิดหน่อยเพราะว่าตอนนั้นท้องแรกเนาะก็เหมือนแบบตื่นเต้นหน่อย ก็ได้ฟังคร่าวๆมาจากแบบรุ่นพี่แล้วแหละแล้วก็เพื่อนแล้วแหละว่าเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้นะแกแบบต้องเตรียมพร้อมอย่างนี้ต้องมีการได้โกนขนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังมาคร่าวๆมาแล้วก็เหมือนเตรียมใจแต่สถานการณ์จริงๆแล้วมันก็ตื่นเต้นนะทุกคนตื่นเต้นเหมือนแบบหัวใจเต้นตุบๆๆๆเลยแบบ จะเจ็บไหมนะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องคิดไปอยู่แล้วค่ะทุกคนพอหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการทำการเจาะ ใส่สายน้ำเกลือนะคะทุกคนพอเจาะสายน้ำเกลือนี่คือเจ็บสุดก็คือตรงที่ว่า คุณพยาบาลเจาะไปแล้ว2คนเหมือนแบบหาเส้นเลือดของเราไม่เจอนะคะ ก็ครั้งที่4ค่ะทุกคนเป็นคุณหมอมาเจาะให้นะคะมาใส่สายน้ำเกลือให้นะคะรู้สึกว่าเจ็บมากช้ำแบบช้ำแบบช้ำจริงอะคือแบบเจ็บเจ็บแล้วแบบจะยังไงดี พอเสร็จจากที่ใส่สายน้ำเกลือเสร็จแล้วนะทุกคนก็มาเป็นลำดับเหตุการณ์ที่ ใส่สายเยี่ยวทุกคนสายฉี่นั่นเองนะคะรู้สึกว่าสาย ปัสสาวะสายฉี่ของเราเนี่ยใหญ่กว่าไม้แขวนผ้าที่เป็น ไม้แขวนผ้าเหล็กที่มีพลาสติกล้อมรอบไอ้หุ้มมาทุกคนใหญ่กว่านั้นนิดนึงแต่รู้สึกว่านิ่มอยู่ก็ยังนิ่มอยู่แต่มันก็ยังมีความเจ็บอะทุกคนตอนที่ คุณพยาบาลมาใส่ให้นะคะก็ รู้สึกว่าตอนที่ คุณพยาบาลคนที่โกนขนให้เราอะค่ะทุกคนโกนไปแล้วเราก็คิดว่าจะเป็นพยาบาลคนนั้นใช่ไหมคะเป็นคนมาใส่สายปัสสาวะให้เราแต่ไม่ใช่ค่ะทุกคนเป็นน้องฝึกงานนะคะเป็นน้องเขาเรียกว่าไม่ใช่ฝึกเขาเรียกว่าเป็นน้องฝึกปะพยาบาลฝึกหัดไหมไม่แน่ใจนะคะตอนนั้นคือเป็นเหมือนแบบ น้องจากมหาลัยอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะมาฝึกนะคะก็เป็นคนมาใส่สายปัสสาวะให้เรานะคะก็เจ็บมากทุกคนเหมือนน้องแทงไม่เข้ามันสวนไม่เข้าก็เหมือนแบบเอาเข้าเอาออกแล้วก็ทา ครีมหล่อลื่นน้ำยาหล่อลื่นมันก็เหมือนแบบน้อง ก็แทงไม่เข้าแล้วก็เกร็งด้วยแหละตอนนั้นน้องก็เหมือนแบบก็ได้ไปเรียกคุณพยาบาลมาอีกว่าคุณพยาบาลคะมันสอดไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ ให้พี่พยาบาลมาทำให้ก็เขาก็บอก ทำใจสบายนะคะปล่อยวางนิ่งๆนะคะเหมือนแบบทำตัวสบายๆไม่ต้องเกร็งนะคะถ้าเกร็งเหมือนแบบมันจะต่อต้านสายปัสสาวะของเรานะคะก็ รู้สึกว่าเจ็บอยู่นะคะเพราะว่ามันแทงเข้าไปหลายหลายครั้งมากนะคะก็เลยรู้สึกว่า นี่ใช่ไหมที่เพื่อนบอกว่า ไม่ชอบตรงนี้เลยก็คือไม่ชอบตรงที่ว่าสวนปัสสาวะนี่เองนะคะทุกคนก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่ชอบจริงๆไม่ชอบจริงๆมันเจ็บจริงๆมันจี๊ดๆเหมือนแบบจิ๊ดมันมีอะไรมาแบบทิ่มแทงอ่ะทุกคนก็เลยเหมือนแบบว่า เหมือนที่เพื่อนว่าจริงๆก็เจ็บแต่ถ้าใครที่แบบว่าทำครั้งเดียวที่แบบ ไม่เจ็บก็รอดไปแต่ของเรารู้สึกว่าน่าจะ3ครั้งอะ ที่คุณพยาบาลมาทำนะคะก็เจ็บไป แล้วก็โชคร้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ ถอดนะคะ เป็นท่อปัสสาวะอักเสบด้วยนะคะ คือนั่นแหละ เจ็บมากก็เลยคิดว่าอะไรที่เจ็บที่สุดก็คือคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ สอดใส่สายปัสสาวะก็คือไม่ชอบเลยนะคะอ่ะโอเค พอหลังจากที่เราใส่สายปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคุณหมอก็ให้เรา ก็นอนให้น้ำเกลือไปนั่นแหละค่ะ จนกว่าที่คุณหมอจะเรียกเราเข้าไปห้องผ่าถึงคิวนะคะ แล้วก็นอนไปนอนไปจนเกือบจะถึงบ่ายโมงแล้วคุณบุรุษพยาบาลก็มาเข็นเราไปหน้าห้องรอเตรียมผ่า ก็เห็นสามีแล้วเห็นแม่แล้วมายืนรอเหมือนแบบมาโบกไม้โบกมือให้กำลังใจว่า เหมือนแบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบมาให้กำลังใจหน้าต่างก็เห็นอยู่อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ <laughs> แล้วก็ดีใจที่คุณสามีมาแบบ ชะโงกหน้าเหมือนแบบมาชะเง้อส่องว่าเฮ้ยไปหรือยังคลอดหรือยังจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือตื่นเต้นแหละเขาคงคิดตื่นเต้นมากตอนนั้นน่ะก็พอหลังจากที่ถึงเวลาก็จะมีเหมือนเสียงแบบเหมือนกริ่งเรียกดังติ้ง ครั้งนึงก็เหมือนแบบถึงคิวเราแล้วเขาก็จะบอกว่าคุณชุติมาตืดๆๆนามสกุลเราก็เตรียมตัวแล้วนะคะก็จะมีคุณป้าพยาบาลมาให้กำลังใจว่า ท้องแรกเหรอคะอะไรเขามาถามว่าสู้ๆนะไม่เจ็บหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบหายใจเข้าลึกๆแล้วก็จะเห็นหน้าตัวเล็กแล้วแล้วก็เหมือนแบบ ให้นึกถึงหน้าตัวเล็กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนใครหน้าเราก็เหมือนแบบ ให้เราคิดไปด้วยเราจะได้ไม่ต้องกลัวแล้วก็เหมือนแบบ พอไปปุ๊บเท่านั้นแหละคุณหมอก็จะเหมือนแบบให้เรานอนเปลี่ยนจากที่นอนรถ ที่รถเข็นไปใช่ไหมคะก็ไปนอนตรงที่เตรียมผ่าคลอดพอตอนที่คุณหมอให้เราไปถึงตรงเตียงนอนแล้วนะคะทุกคนก็ จะทำการบล็อกหลัง บล็อกหลังก่อนนะคะก็พอจะให้เราเตรียมท่าบล็อกหลังนะคะก็นอนหันข้างตะแคงนะคะจำได้ว่าตะแคงด้านขวา แล้วก็มือจับหัวเข่านะคะกอดเข่าในท่าที่นอนตะแคงแล้วกอดเข่า แบบ จับเข่าไว้แล้วก็นอนแบบตะแคงเพื่อที่จะคุณหมอจะเจาะตรงน่าจะเป็นตรงเส้นน่าจะเป็นไขสันหลังหรือว่าอะไรสักอย่างตรงที่แบบบั้นท้ายค่ะทุกคนเหมือนแบบ จิ้มลงไปเพื่อที่จะให้มันชา จากบริเวณราวนมลงมานะคะ บริเวณตรงนี้ถึงปลายขาเลยนะคะก็คุณหมอก็จิ้มไป จี๊ด นึงแล้วก็รู้สึกปวดๆหน่อยปวดๆหน่อยแล้วก็คุณหมอก็จะบอกว่าทำอะไรบ้างคุณหมอจะดันยาแล้วนะคุณหมอจะฉีดแล้วนะจะทำแบบนั้นแบบนี้แล้วนะคุณหมอก็จะบอกตลอดนะคะก็พอดันยาเข้าไปปื๊ดสักพักหนึ่งก็ เสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะเหมือนมีการ กดยาหน่อยๆนะคะก็พอก็จะมีผู้ช่วยอยู่ประมาณ 3-4 คนนะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็เอาเรามานอนกลางแขนออกนะคะ นอนกลางแขนออกเอามีเชือกมัดนะคะมีเชือกมัดแล้วก็มี อุปกรณ์วัดคลื่นหัวใจนะคะ หรือว่าอะไรที่ปลายนิ้วของเราอะค่ะ ชีพจรเนาะ มาวัดชีพจร แล้วก็เหมือนแบบมีผ้ามาปิดบริเวณตั้งแต่ตรงบริเวณหน้าอกตรงเนี้ยขึ้นมาบริเวณเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบว่าปิดไม่ให้เราเห็น หลังจากตรงนี้ขึ้นไปเขาก็จะถกขึ้นมาหมดเลย แบบหน้าอกของเราแบบก็เห็นหมดเลย ก็คุณหมอก็ทำการ ใช้เบตาดีนนะคะ เบตาดีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ หรือแบบฆ่าเชื้อค่ะ ทำความสะอาดก่อนที่จะทำการลงมีดนะคะ ก็คุณหมอก็จะแบบเอา มีดเอาเหมือนแบบอะไรมาจิ้มๆเพื่อที่จะทดสอบเราอะค่ะ แบบว่าเจ็บไหม หยิกเราดูว่าเจ็บหรือเปล่า ชาหรือยัง อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มาทดสอบว่าเรา ชาไหม อะไรประมาณนั้น แล้วก็รู้สึกว่าชาแล้ว คือตอนนั้นน่ะจำได้ว่า ตอนที่คุณหมอลงมีดนะคะ คุณหมอถามว่าเราชาไหม เราชาไหม เราก็บอกเหมือนแบบ คุณหมอคะ เหมือนมันยังไม่ชาค่ะ เหมือนมันยังไม่ชาค่ะ แต่จริงๆแล้วคุณหมอผ่าแล้วนะ คุณหมอแบบกรีดแล้วนะ คุณหมอก็เลยหัวเราะหน่อยนึงว่า ยังไม่ชาหรอ หมอกรีดแล้วนะ บอก ฮะ กรีดแล้วเหรอคะคุณหมอ ใช่ เจ็บไหม ก็บอก อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่เจ็บ ก็เลยแบบ ส่วนใหญ่ถ้าแบบบล็อกหลังไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ นอกจากมีเคสน้อยคนที่จะแบบเขาเรียกว่ายาไม่ตอบสนอง ถ้ายาไม่ตอบสนองเนี่ย คือจะเป็นบางเคสนะคะ ก็จะน้อยคนอยู่นะคะ แต่ก็มีคุณหมอเล่าให้ฟังว่า ก็จะใช้วิธีการดมยาสลบ นะคะ ก็คือทำการผ่า แต่ของเราก็คือชาอยู่ ชาอยู่ คุณหมอก็ผ่าต่อ ผ่าต่อ แล้วก็จะมีคุณพยาบาล2คนนะคะ 2ข้าง มาถามเรานะคะ ตอนนั้นจำได้ว่า มาถามเกี่ยวกับเรื่อง ครอบครัวนี่แหละ ก็ถามเหมือนแบบให้เรา ลืมความกลัวที่เรากำลังผ่าอยู่อะค่ะ ลืมเหมือนแบบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ มาถามแบบชีวิตประจำวันเราเป็นยังไงบ้าง ทำงานอะไร อยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าจะมีน้องกี่คน คิดว่าจะเป็นลูกผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ถ้าคุณหมอไม่อัลตราซาวด์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากได้ผู้หญิงผู้ชายเขาก็จะมาถามเหมือนแบบเบี่ยงเบนความสนใจ เพื่อไม่ให้เรากลัว พอหลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ยินเหมือนแบบคุณหมอเขาคุยกันนะคะ คุยกันในเรื่องของแบบตอนนั้นไม่ได้คุยกันในเรื่องของแบบการผ่าคลอดเรานะ แต่แบบเขาคุยเรื่องหนังกัน ตอนนั้นนะคิดว่าตอนนั้นหนังอะไรนะช่อง3ตอนนั้นนะกำลังดังๆ เขากำลังคุยกันเรื่องนั้นแหละ แต่เขาก็เหมือนแบบ ถามเราตลอดแหละค่ะว่าเจ็บไหม เป็นแบบไหนแบบมีอะไรบอกได้นะ เขาก็จะถามเราตลอด คุณหมอกำลังทำแบบนี้นะ แล้วเขาจะบอกว่าถ้าคุณหมอเห็นไส้ติ่งเนี่ย คุณหมอจะตัดให้ด้วยนะ แต่ถ้าคุณหมอไม่เห็นก็คือ คุณหมอจะไม่ได้ตัดให้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเราก็อ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณหมอก็ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้น้องกำลังจะออกมาแล้วนะคะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกก็ได้ยินเสียงแบบตะกุกตะกักแบบตัวเราก็เหมือนแบบโยกหน่อยๆอะค่ะทุกคนโยกหน่อยๆเพราะว่าคุณหมอมีการดึงมีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นได้ยินพอตอนที่คุณหมอดันค่ะทุกคนตอนนั้นรู้สึกว่าจะอ้วกจะอ้วกคุณหมอดันเหมือนจะดึงหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ามีความว่าเหมือนมันดันมาข้างหน้าเรามันดันขึ้นค่ะทุกคนดันเหมือนแบบเราก็เหมือนแบบ หายใจไม่ค่อยออกตอนนั้นนะคะคุณหมอบอกว่าแป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคุณหมอก็แบบอึบอึบอึบแล้วก็ดึงน้องออกมาแล้วก็แบบเหมือนทุกอย่างมันโล่งมากอะทุกคนเหมือนแบบว่า เฮ้ยเหมือนยกภูเขาออกจาก แบบหน้าอกหรือว่ายกอะไรออกจากท้องเราตอนนั้นมันอึดอัดพอคุณหมอดึงน้องออกมาแล้วอะมันแบบ เฮ้ย มันแบบโล่งมากพอโล่งมากคุณหมอแต่คุณหมอบอกว่า ท้องนิดเดียวเองนะแบบโอ้โหคุณหมอก็ตกใจว่าดึงน้องออกไปแล้วอ่ะหายหมดเลยอ่ะท้องอ่ะหายหมดเลยแสดงว่ากินทุกอย่างนี้ลงน้องหมดเลยเหรออะไรประมาณนั้นก็น้องออกมาก็ได้ประมาณ3โล5นะคะ3โล 3โล5นะคะ ก็ดีใจคุณหมอบอกว่าน้อง แบบหน้าตาน่าเกลียดน่าชังมากอะไรประมาณนั้นก็อยากเห็นไหมคะคุณแม่ก็แบบเดี๋ยวคุณหมอก็เหมือนเบี่ยงเบนความกลัวของเราคุณหมอจะเย็บแผลแล้วเนี่ยค่ะก็เหมือนแบบทำความสะอาด บริเวณตรงที่เขาผ่าค่ะก็แบบเดี๋ยวคุณหมอจะทำความสะอาดแล้วก็จะเย็บแผลแล้วนะอะไรประมาณนั้นเขาก็จะแบบบอกเป็นขั้นตอนเราคุณพยาบาลก็เอาน้องไปทำความสะอาดนะคะก็ได้ยินเสียงร้องไห้แบบเสียงแว่แว่แว่คือเหมือนแบบ แบบได้ยินเสียงแล้วสิ่งที่เราถามคุณหมอ แบบคำแรกที่แบบว่าน้องเป็นยังไงคือเราห่วงน้องแบบว่าคุณหมอคะน้องสมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมคะน้อง ไม่แบบไม่ผิดปกติอะไรใช่ไหมคะคือเราถามคุณหมอตอนนั้นอะเราไม่ได้ถามเหมือนแบบ น้องอะไรยังไงคือเราห่วงตรงนั้นมากคุณหมอบอกว่าน้องสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกอย่างไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคือเหมือนแบบเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณพยาบาลทำความสะอาดเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะคะก็ โล่งอกแล้วก็กลัวเหมือนแบบว่า เหมือนเราดูละครเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนแบบลูกออกมาแล้วแบบเหมือนไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คิดไปแต่คุณหมอบอกว่าลูกแข็งแรงนะก็ <sighs> โล่งไปอีกรอบนึงนะคะก็คุณพยาบาลก็มาคุยด้วยเก่งมากค่ะอย่างงู้นอย่างนี้ก็มาให้กำลังใจทุกอย่างเลยก็จะบอกทุกอย่างเกี่ยวกับการทำอะไรบ้างนะคะพอคุณหมอเย็บแผลเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ ตอนก่อนที่คุณหมอจะเย็บแผลเสร็จคุณหมอก็จะเอาให้น้องมาให้ดูนะคะว่า เคยเห็นหน้าน้องหรือยังผ่านอัลตราซาวด์ไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกอ๋อไม่ค่ะเคยเห็นแค่แบบ เห็นแค่ช่วงขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เห็นหน้าไม่ชัดไม่ได้อัลตราซาวด์แบบ4D 5D อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเห็นครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องน่าเกลียดน่าชังมากตอนนั้นน่ะก็เลยแบบยิ้มแบบ ก็คิดว่า ลูกคงเหมือนใครนะคิดว่าตอนนั้นคิดเหมือนพ่อไงหน้าผากนี่มาเลยจ้าก็เลยแบบ โอเคแหละแบบ สบายแล้วเราพอหลังจากนั้นคุณหมอก็เย็บแผลให้ พอเย็บแผลให้ปุ๊บ หลังจากนั้นคุณหมอก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะเตรียม คุณแม่ไปที่พักก่อนนะคะไปที่พักก่อนแล้วก็เหมือนหลังจากนั้นนะคะทุกคนพอคุณหมอยกเราไปใส่รถเข็นเข็นนอนนะคะ หลังจากนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี่เหรอคนเป็นอัมพาตคนเป็นอัมพาตช่วงล่างเนี่ยมันทรมานมากจริงๆมันมีความรู้สึกว่า มันทรมานจริงๆอ่ะทุกคนคือมันทำอะไรไม่ได้เลยมันไม่รู้สึกอะไรเลย คุณพยาบาลจับยกไปเนี่ยคือเรารู้สึกตั้งแต่ช่วงหน้าอกขึ้นมาและช่วงข้างล่างลงไปเราไม่รู้สึกอะไรเลยคือแม้ตั้งแต่เขายกเราใส่ เตียงรถเข็นเนี่ย เรายังตลกตัวเองแล้วว่าเราเอ้ยเราอัมพาตเนี่ยแบบ มันเขานี่นะเขาถึงบอกว่า มันทรมานมากเข้าใจหัวอกคนที่เป็นอัมพาตท่อนล่างว่ามันเป็นยังไง คือมันขยับไม่ได้เราสั่งการอะไรไม่ได้เลยเหมือนเราอยากทำแต่มันไม่ได้มันยกไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเหมือนแบบคุณหมอมันจะหายอีกนานไหมมันถึงจะหายอะไรอย่างเงี้ยก็สักพักใหญ่ๆเลยนะคะถ้าหายเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มรู้สึกตึงแผลนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบถ้าหายเร็วมันก็จะเริ่มเจ็บแผลเร็วอะไรประมาณนั้นแล้วก็โอเค ก็อย่างนั้นก็ให้มันชาไปก่อนละกันพอหลังจากนั้นก็ไปเตรียมไปรออยู่ที่ตรงห้องพักของคนผ่าคลอดเสร็จใหม่ๆนะคะทุกคนรู้สึกหนาวมากหนาวมากเพราะว่าเราเสียเลือดเนี่ยเยอะมากทุกคนก็รู้สึกว่าตัวมันเย็นมันหนาวมากเขาก็มีเหมือนมีผ้ามาคลุมเป็นผ้าอุ่นๆให้อะค่ะเป็นเหมือนเขาจะปรับอุณหภูมิให้ร่างกายของเรามันอุ่นขึ้นนะคะทุกคนก็ให้ไปรออยู่ตรงห้องนั้นก่อนก็จะมีคุณแม่ที่ผ่าพร้อมกันกับเราก่อนหน้านี้กับเรานะคะอยู่ประมาณ2ท่านนะคะก็อยู่กับเราก็เป็น3นะคะก็อยู่ด้วยกันก็ใส่เหมือนกันแบบให้ทำให้ตัวอุ่นขึ้นนะคะก็รู้สึกว่ามัน เหมือนมันหนาวมันหนาวสั่นเหมือนแบบอยู่ขั้วโลกเหนือเลยอะทุกคนเหมือนแบบ คุณพยาบาลก็บอกว่ามันอาจจะมีผลข้างเคียงของ เลือดเราเสียเยอะด้วยนะคะแล้วก็เป็นผลข้างเคียงเกี่ยวกับยาต่างๆด้วยนะคะก็ หลักๆก็คงจะเป็นเสียเลือดเยอะด้วยอะไรประมาณนั้นก็เดี๋ยวก็หายนะคะก็นอนรอพักแล้วก็นับนาฬิการอดูนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกดูเรื่อยๆนะคะตอนไหนจะได้เจอหน้าลูกนะเจอหน้าลูกนะคุณพยาบาลบอกว่าต้องไปตรงห้องรับรองตรงที่ รวมคนไข้ก่อนนะคะถึงจะได้เห็นหน้าลูกได้นะเดี๋ยวเขาจะเอาน้องมาให้กินนมนะอะไรประมาณนั้นก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นอยากเจอทุกคนคะความเจ็บปวดอ่ะมันหายไปเลยมันหายไปเลยตรงที่ว่ามันจะเจ็บไหมมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้คิดเลยตอนนั้นอะคือมันคิดว่าต้องเจอหน้าน้องมันก็คงคิดว่าตอนที่ทุกคนที่เขาเลือกแบบคลอดธรรมชาติก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกันคิดแบบว่า อยากเห็นหน้าลูกก็คงจะแบบลืมความเจ็บปวดแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าแบบบางคนก็เหมือนแบบว่า มันเจ็บอยากเอาออกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ของเราก็อย่างที่บอกเราไม่ได้มีความเจ็บปวดตรงนั้นเราก็เลยไม่รู้นะคะทุกคนนะพอหลังจากเสร็จตรงนั้นเราก็พอเตรียมตัวที่จะไปห้อง คนไข้นะคะคนไข้ทั่วไปที่เป็นคุณแม่ ที่คลอดเสร็จแล้วนะคะก็ ไปเตรียมให้น้องกินนมนะคะคุณหมอก็ให้เราเหมือนแบบ แบบ เขาจะมีคุณพยาบาลที่แบบเกี่ยวกับทางน้ำนมอะค่ะมาแนะนำเราก็จะมาบอกเราต่างๆเกี่ยวกับ การ นวดนมการคลึงนมการให้นมน้องเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงให้นมน้องครั้งแรกนะคะแล้วก็ช่วงต่อไปเนี่ยที่จะไม่ให้หัวนมแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไม่ให้เราเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแนะนำเรานะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็น EP ที่เกี่ยวกับการผ่าคลอดนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ ยาชามันหมดฤทธิ์แล้วนะคะที่คุณหมอบล็อกหลังเสร็จก็เจ็บค่ะเจ็บแผลเจ็บมากค่ะเจ็บไปวันแรกวันที่สองเจ็บมากเจ็บจริงๆเจ็บจนแบบว่าปวด ทรมานและ ปวดอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เราถอดสายฉี่แล้วท่อปัสสาวะของมอสนี่คือมันอักเสบด้วยก็เลย ปวดแบบเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวไปอีกนะคะทุกคนคือเจ็บทรมานแต่เราก็ต้องฝืนเดิน ฝืนกายภาพบำบัดเราให้เราเหมือนแบบว่าแข็งแรงเร็วๆเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะมันถ้านอนซมตลอดมันก็จะไม่ลุกไม่ได้สักทีนะเราก็ต้องฝืนออกกำลังกายยกแขนยกขาอันไหนที่มันทำได้เราก็ลองทำดูเพื่อที่จะแบบ ไม่ให้มันกระทบกระเทือนแผลมากด้วยแล้วก็เหมือนพยายามฝึกเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝึกช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ช่วงแรกก็เจ็บทรมานต้องมีคนพยุง นะคะก็ นั่นแหละค่ะคือ ตอนผ่าไม่เจ็บแต่ตอนรักษาตัวนะคะหลังจากผ่าคลอดแล้วกับตอนที่ ใส่สายฉี่ถอดสายฉี่จะเป็นช่วงที่เจ็บและทรมานกว่าตอนที่เราทำการผ่านะคะทุกคนสำหรับส่วนตัวมอสนะคะที่เจอมาทั้งท้องแรกแล้วก็ท้องที่2เหมือนกันเลยนะคะเจ็บแผลปริมาณเท่ากันนะคะส่วนใครที่ทำหมันด้วยก็อาจจะมีเจ็บแผลเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งนะคะแต่ตรงนี้คือมอสไม่ได้ทำหมันนะคะก็มีความเจ็บตรงแค่ผ่าท้องคลอดเท่านั้นเองนะคะทั้งท้อง1แล้วก็ท้อง2ค่ะทุกคนโอเคสำหรับใครที่กำลังจะเลือกผ่าคลอดนะคะก็ถ้าลองฟังคลิปมอสแล้วนะคะยังไงมอสก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ๆทุกๆคนด้วยนะคะขอให้คลอดน้องปลอดภัยนะคะใครที่กำลังวางแผนที่จะคลอดน้องก็ขอให้ไม่เจ็บไม่เจ็บนะคะหายไวๆนะคะค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะมอสก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มอสด้วยนะคะเดี๋ยววันหลังนะคะมอสก็จะมาแนะนำหรือจะมาเล่าประสบการณ์ที่มอสเจอให้ทุกคนได้ฟังอีกนะคะสำหรับคลิปนี้มอสต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ